นึกภาพดูสิ เพลิงกำลังไหม้วอดโกดังขนาดใหญ่จนควันดำหนาทึบพวยพุ่งพุ่งขึ้นฟ้าสร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านรอบๆต้องแตกตื่นหนีเอาตัวรอดนี่คือภาพเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่ไม่เพียงแต่กลืนกินทรัพย์สินเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในการจัดการสิ่งของอันตรายในย่านชุมชนด้วยแต่ก่อนที่เราจะลงลึกไปในรายละเอียดมาเริ่มเรียนรู้จากจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้นะ เมื่อเวลา 9:30 น.ในวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 พันตำรวจเอกรังดาวดึงซึ่งเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลแม่สอดในจังหวัดตากได้รับแจ้งเหตุเพลิงลุกโหมขึ้นที่โกดังแห่งหนึ่งพร้อมกับไซโลสำหรับอบเมล็ดข้าวโพดในตำบลหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากทันทีที่ได้รับรายงานเขาจึงประสานงานกับหน่วยดับเพลิงจากทุกภาคส่วนราชการในพื้นที่อำเภอแม่สอดโดยมีรถดับเพลิงมากถึง10 คันร่วมมือกันเข้าดำเนินการดับเพลิงอย่างเร่งด่วน สถานที่เกิดเหตุตั้งอยู่ติดกับถนนสายแม่สอด อุ้มผางซึ่งเป็นเส้นทางหลักและอยู่ท่ามกลางชุมชนหนาแน่นทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงต้องเผชิญกับกลุ่มควันไฟสีดำที่หนากันจนมองไม่เห็นอะไรเลยพวยพุ่งออกมาจากตัวโกดังอย่างต่อเนื่องและลอยปกคลุมไปทั่วทั้งชุมชนสร้างความตกใจและหวาดหวั่นให้แก่ชาวบ้านจำนวนมากที่บ้านเรือนของพวกเขาอยู่ในทิศทางลมและใกล้ชิดกับโกดังดังกล่าวมากจนเกินไป ที่น่าสนใจคือพื้นที่โดยรอบโซนไซโลสำหรับอบเมล็ดข้าวโพดเต็มไปด้วยพืชผลทางการเกษตรหลากหลายชนิดเช่นข้าวโพดหรือสินค้าอื่นๆที่เก็บสะสมไว้จำนวนมากทำให้บริเวณนั้นกลายเป็นเชื้อเพลิงที่เหมาะสมสำหรับไฟลุกโหมอย่างยิ่งกลุ่มควันไฟที่หนาทึบจึงลอยปกคลุมทั่วพื้นที่อย่างหนักหน่วงแต่คราวนี้ทีมดับเพลิงไม่สามารถเข้าไปใกล้เพื่อดับเพลิงได้โดยตรงเพราะความอันตรายจากควันและเปลวไฟที่รุนแรง ดังนั้นจึงต้องประสานขอความช่วยเหลือจากทีมช่างเอกชนในพื้นที่โดยนำรถแบ็คโฮที่มีขนาดใหญ่มาช่วยเปิดแนวรั้วด้านข้างของโกดังออกเพื่อ เปิดช่องทางให้ควันระบายออกและลดความเสี่ยงในการเข้าดับเพลิง หลังจากนั้นทีมดับเพลิงที่สวมชุดป้องกันอันทนทานก็เร่งระดมฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องและใช้เวลานานกว่า 2 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จแต่ยังต้องคงสภาพฉีดน้ำหล่อเลี้ยงภายในโกดังต่ออีกหลายชั่วโมงเพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนสะสมจนเกิดการปะทุของเปลวไฟขึ้นมาอีกครั้งซึ่งหลังจากเพลิงสงบลงแล้วพบว่าผู้คนในพื้นที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสและตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการสำรวจและประเมินความเสียหายอย่างครอบคลุม แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ด้วยตาตนเองพวกเขาบอกเล่าว่าในช่วงแรกๆพบกลุ่มควันลอยขึ้นมาจากโซนที่ใช้เก็บข้าวโพดเก่าๆซึ่งอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของไฟจากนั้นกลุ่มคนงานในพื้นที่จึงพยายามรีบเข้าไปดับอย่างเร่งด่วนแต่กระแสลมที่พัดแรงในตอนนั้นกลับทำให้เปลวไฟลุกลามไปทั่วทั้งโกดังอย่างรวดเร็วและยากที่จะหยุดยั้งจนในที่สุดพวกเขาต้องโทรแจ้งหน่วยดับเพลิงให้มาช่วยเหลือด่วนที่สุดล่าสุดตำรวจจากสถานีตำรวจนครบาลแม่สอดได้ปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุไว้ก่อนชั่วคราวพร อ้อมกับประสานงานกับทีมตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานจากจังหวัดตากให้เข้ามาตรวจสอบความเสียหายและค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเพลิงอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไป เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญเสมอไปบางครั้งอาจเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในการเก็บรักษาวัสดุไวไฟหรือแม้กระทั่งสาเหตุจากมนุษย์ที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจซึ่งอาจเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันได้มาก แต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นข้อถกเถียงใหญ่โต บางคนอาจสงสัยว่าการเก็บพืชผลทางการเกษตรไว้ในปริมาณมากขนาดนี้ในพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชุมชนหนาแน่นมันปลอดภัยจริงหรือว่ามีการละเลยมาตรการป้องกันเพลิงไม่จนเกินไป และสาเหตุที่แท้จริงของไฟลุกมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลัง นี่อาจเป็นโอกาสที่ดีในการพูดคุยกันถ้าคุณคิดเห็นอย่างไรลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างสิว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้ หรือมีประสบการณ์คล้ายๆกันที่อยากเล่าให้ฟัง มาถกเถียงกันเพื่อเรียนรู้และป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้ในอนาคตกันเถอะ